โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้จะมารีวิวทีมกากๆให้ดูนะครับ เห็นน้องๆขอมาหลายคนแล้วนะครับ ไม่ได้ทำสักที โอเค ก็เดี๋ยวมาทำให้ดูในวันนี้นะครับ ผมไม่ค่อยได้รีวิวทีมตัวเองสังเกตดูไหม เพราะว่าทีมกากนะครับ ไม่ค่อยอยากทำนะฮะ โอเคครับ ตัวแรกฮะอาชูราคาบุโตะนะครับ พลังรบอยู่ที่ 14ล้าน6แสนนะฮะ status นะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 810,000 นะครับ เลือดอยู่ที่ 17ล้าน8แสนนะ ผมไปรีกัดอัพดาวม่วงของอุปกรณ์มานะครับ เลือดก็เลยลดไป 300,000นะเพื่อที่จะเอาออฟลด damage นะนั่นแหละครับ ก็เลยเสียเลือดไป 300,000นะ ไอเทมเฉพาะ 3 ดาวนะครับ ตราเฉพาะ 4 ดาวนะฮะ อุปกรณ์นะครับจะเป็นเซตจักรกลนะครับ เป็น HP HP เปอร์เซ็นต์ทั้ง 4 ชิ้นเลยนะฮะ ถ้าครบเซตก็คือจะได้ลด damage ที่ได้รับนะครับ 30%เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ HP 10% นะครับด้วงตัวนี้ก็รีวิวไปหลายครั้งแล้วนะครับ ลูกรักนะฮะ การ์ด buff ปีศาจนะครับ ก็จะมีโบนัส HP 3 แถวนะครับ พลัง HP แล้วก็พลังป้องกันนะฮะ การ์ด buff ต่อสู้นะครับ ก็จะเป็นอัตราต้านทาน แล้วก็พลัง HP พลังป้องกันนะครับ ของด้วงเนี่ยผมรีไปบ่อยเนี่ยมันก็เลยของจะค่อนข้างดีนิดนึงนะฮะ การ์ด buff ขั้นมังกรนะครับ เพิ่ม damage โบนัส 2 แถวนะฮะ พลัง HP 2 แถว แล้วก็ลดป้องกันนะครับ ประมาณนี้ฮะ ตัวต่อไปครับกระบองเหล็กนะ ตัวนี้เพิ่งปั้นไม่กี่วันเองนะครับ ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะฮะ พลังรบอยู่ที่9,450,000นะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 1,220,000นะครับ HP อยู่ที่ 4,950,000นะฮะ ตอนนี้ยังเป็น4ดาว4ดาวม่วงอยู่นะ แต่ใกล้จะ 5 ดาวเหลืองแล้วแหละ อีกนิดเดียวนะครับ อีก 7 เศษ อีก 6 เศษนะครับ แต่ว่าเศษม่วงนี่โอ้โห บานเลยนะครับ น่าจะอีกนานอ่ะ กว่าจะ 5 ดาวม่วงนะครับ ไอเทมเฉพาะ 3 ดาว ตราเฉพาะ 4 ดาวนะครับ อุปกรณ์จะเป็นเซตป่าเถื่อนนะครับ โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ 2 ชิ้น แล้วก็โจมตีอัตรา damage แล้วก็โจมตี damage cri นะครับ การ์ด buff ฮีโร่นะครับป๊าบเข้าให้โบนัสต่อสู้ 3 แถวนะครับ โบนัส HP 1 อันนี้รีไม่กี่ครั้งเองนะ ดวงโคตรดีนะครับ โบนัสต่อสู้ 3 แถว การ์ด buff อาวุธนะครับ ก็จะเป็นอัตรา cri 2 แถว พลังโจมตี พลัง HP แล้วก็ลดป้องกัน อันนี้การ์ด buff ระดับ S นะฮะ เพิ่มอัตรา critical จำนวนกระหน่ำไปที่เป้าหมายหลักก็คือโดน damage cri เพิ่มขึ้น 60% นั่นแหละครับ ออฟอื่นก็ตามนี้เลย กระบองเหล็กอุปกรณ์ แล้วก็การ์ด buff ค่อนข้างสวยนะ ตัวต่อมาเกริวนะครับ พลังรบอยู่ที่ 7,780,000นะฮะ พลังโจมตีอยู่ที่ 906,000 เลือดอยู่ที่ 3,900,000นะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาวนะครับ ตราเฉพาะ 4 ดาว ไม่ได้เอาอาวุธให้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ก็จะเป็นคละเซตนะครับ โจมตีอัตรา cri โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้โจมตีความเร็วมา 1 ชิ้นนะครับ เป็นกางเกงนะฮะ เป็นการ์ด buff นะครับ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการ buff ปีศาจ โบนัสต่อสู้2แถวพลังโจมตี3แถวนะครับชิ้นนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ การ buff พลังอัตราคลิก2แถวอัตราต้านทาน อันนี้การ buff มังกรก็มีอัตรา damage แล้วก็เพิ่ม damage โบนัสตัวหลังๆไม่มีอะไรแล้วครับต่อมาฮะโกเคสึพลังรบอยู่ที่7,600,000นะครับ ดาวตัวหลักๆก็เอาไปหมดแล้วนะพวกหลังๆมาไม่มีดาวให้นะฮะพลังโจมตี 480,000นะครับเลือด7,400,000นะครับไอเทมเฉพาะ3ดาวตราเฉพาะ5ดาว อุปกรณ์ก็จะเป็น HP HP เปอร์เซ็นต์คละเซตนะครับ ยังไม่ครบเซตเลยนะ อันนี้การ buff ปีศาจโบนัส HP 2แถวโบนัสต่อสู้แล้วก็พลัง HP นะครับ โอ้โหเพิ่งมาดูดีๆ การ buff ก็สวยเนี่ยอันนี้อัตราต้านทาน3แถวเลยนะครับอันนี้จำได้ไม่ได้รีเลยกดครั้งเดียวได้เลยนะครับการ buff มังกรฮะอัตราลด damage ตรา damage พลัง HP ตัวต่อไปครับผมฟินิกแมนฮะพลังรบอยู่ที่6,100,000นะครับ ตัวหลักๆก็จะมีด้วงกระบองเกลิวโกคิสึฟินิกแล้วก็โซนิกนะครับยุงไม่ได้ใช้แล้วนะ ยังไม่รีการ์ดอัพดาวมาจากยุงเลยนะครับเต็มเลยนะไอเทมเฉพาะฟินิกก็3ดาวนะครับตราเฉพาะ3ดาวอุปกรณ์ใส่เป็นเซตมือปืนนะครับเป็น HP นะครับแล้วก็ห้อยคลิมา1แถว อันนี้ใส่มันครบเซตเฉยๆนะ การ์ด buff ปีศาจโบนัส HP 2แถวนะครับพลังโจมตีพลัง HP พลังป้องกันนะฮะ การ์ด buff พลังนะครับอัตราคลิอัตราต้านทาน โอ้โหแต่ละแผ่นนี่คือสวยจริงๆนะดูดิอัตรา damage นะครับพลังโจมตีพลัง HP แต่ละใบนี่คือโคตรสวยเลยนะ ตัวต่อมาฮะ ยุงนี้ไม่ได้ใช้แล้วเนาะพลังลบก็6ล้านนะครับ นี่ฮะตัวสุดท้ายครับโซนิกพลังโจมตีอยู่ที่ 635,000 นะครับ HP อยู่ที่ 3,900,000 ความเร็วที่ 1,277 นะครับไอเทมเฉพาะ3ดาวตราเฉพาะ3ดาวนะครับ อุปกรณ์จะใส่เป็นเซตแฟลตนะครับ ก็คือเพิ่มความเร็วมาอีก 10% แล้วก็ดูดเลือด 10% นะฮะขาดแปลนไฟอีก2ชิ้นนะครับก็จะครบเซตแล้วนะเพิ่มความเร็วมาอีก 5% นะฮะถ้าจำไม่ผิด โอเคครับประมาณนี้ฮะอุปกรณ์ส่วนการ buff ก็ speed 3แถวโบนัสต่อสู้พลัง HP นะครับ การ buff ปีศาจการ buff อาวุธอัตราคลิพลังโจมตีพลัง HP นะครับ การ buff พิเศษ อัตรา damage เพิ่ม damage โบนัสพลังโจมตีพลังป้องกัน โอเคครับประมาณนี้ฮะทีมหลักไม่ค่อยอยากรีวิวเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหทีมมันกากเกินนะครับตัวอื่นๆก็ไม่มีอะไรครับ มีแค่นี้ SSR บวกมีแค่3ตัวเองนะครับ โอเคเดี๋ยวจัดทีมเต็มมาพลังลบ maximum ตอนนี้อยู่ที่51,700,000นะครับพอครับพออายทีมนะครับ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวไว้มีเพชรค่อยจะไปรีการ์ดอัพดาวจากยุงแดงมานะครับไม่ได้ใช้นะอันนี้ทิ้งการ์ดอัพดาวไว้น่าจะ เยอะอยู่นิดนึงนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ